ครับทุกท่านวันนี้เราก็มาสู่ช่วงอาหารเจคนอีสานเนาะนะครับ ก็ นี้เราจะแกงซั่วนะครับ แกงซั่วเจนะครับ แบบง่ายๆนะครับ มีมะเขือมีพริกนะครับอ่าคล้ายๆมันก็คล้ายๆกับต้มยำเนาะแต่ว่ามันจะใส่ข้าวคั่วนะครับ อันนี้เราก็มีโปรตีนนะครับ มะเขือ แล้วเราก็จะใส่ถั่วล้าแม่มะลิเข้าไปนะครับ ก็ปรุงผงซุปซีอิ๊วขาวนะครับปรุงรสชาติให้เข้มข้นตามตัวเองชอบจะออก รสชาติเค็มนัวเปรี้ยว นะครับความเปรี้ยวก็เอาตามใจชอบนะครับผม โอเคนะครับ นะครับเราก็ปรุงไปแล้วนะครับรอให้เดือดรอให้รสชาตินะครับก็ชิมดูรสชาติให้เข้มข้นนะครับอ่า ก็ปรุงตามที่เราชอบตามรสชาติแล้วชอบแบบไหนก็ชอบนะครับออกคล้ายรสต้มยำเลยนะครับเอาตามที่เราชอบนะครับ อ่าแต่ว่าตัวนี้เราจะใส่ถั่วล้านะครับหรือว่าปลาร้าเจนั่นเองแต่เราใส่ถั่วล้านะครับผมก็คือถั่วล้าก็คือปลาร้าเจนั่นแหละครับผมแต่ทางเรานะครับอ้ายเทพอาหารเจจะเรียกว่าถั่วล้านะครับ โอเคนะครับตอนนี้กำลังหอมมากเลยนะกำลังขึ้นมาเสียดายไม่มีใบมะกรูดนะใบมะกรูดไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรนะครับท่านก็ใส่มันต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดได้เลยรสชาติจัดอ่าแล้วก็มีมะขามเปียกนะครับใส่เข้าไปหรือจะใส่อะไรก็แล้วแต่ท่านให้มันออกรสชาติเปรี้ยวนะตามใจชอบนะครับ วันนี้นะครับใส่โปรตีนเกษตรใส่เห็ดขอนขาว นะครับแล้วก็เห็ดฟางนะครับ จะทำแกงซั่วรสชาติเข้มข้นนะครับ นี้เราจะแกงซั่วนะครับแบบง่ายๆของคนอีสานนะครับแบบไม่ต้องอะไรยุ่งยากมากมายนะครับสำหรับคนที่ทานเจนะแบบง่ายๆสไตล์อีสานเนาะนะครับอ่าหรือว่าจะมีแต่โปรตีนก็มาฉีกเล็กๆก็แกงซั่วก็ได้นะครับแกงซั่วแต่วันนี้เรา เขาให้ซื้อเห็ดช่วยก็เลยซื้อเห็ดช่วยเขานะครับ อ่าก็มีโปรตีนอยู่ก็มีโปรตีนนี้ก็มาสับให้เป็นชิ้นเนี่ยทำเหมือนชิ้นไก่อะ ทำเคยเคยแกงซั่วไก่ใช่ไหมครับเคยเห็นซั่วไก่ใช่ไหมครับในสมัยก่อนที่เรายังไม่ทานเจเนาะเราก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ทำให้รสชาติเข้มข้นนะครับเดี๋ยวสุกแล้วเราก็จะใส่ผักแพรวลงไปนะครับหอมเปรย์หอมชีหอมแพรวเนาะหอมป้อมนั่นเองนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วพริกผงนิดนึงแต่งหน้าเพื่อให้มันมีสีสันนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะใส่ผักแพรวนะครับผักแพรวหอมป้อมนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับผมนี่ก็ใส่ผักแพรวใส่พริกข้าวคั่วลงไปเลยนะครับ อืม โอ้หอมมากนะหอมข้าวคั่วนะครับผม นะครับเรียบร้อยแล้วครับแกงซั่วง่ายๆนะครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับหอมอร่อยมากเลยนะครับ แกงซั่วนะครับแกงซั่ว โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับให้พี่น้องของเราที่ทานเจมีโอกาสได้ทำอาหารเจแบบง่ายๆของคนอีสานสไตล์อีสานนะครับลองทำดูนะครับง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับสอบถามได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ